คือสุดท้ายอนาคตอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะแต่ณ moment เนี้ยผมพูดได้เต็มปากว่าคือพี่เขาเป็นคนที่ ผมอยากแต่งงานด้วยครับผม
เออ
ผมว่าไม่น่าเกิน 2-3 ปีนะฮะถ้าให้ผมพูดเป็นเลขแบบคร่าวๆนะครับ ครับผม
เป็นไงบ้างซีรีส์ on air ไปแล้ว2ตอน
ครับผมก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีครับแล้วก็ติดเทรนด์ X นะครับทั้งสองตอนเลยนะครับ
หลายคนบอกว่าอยากได้แฟนเด็กเลย
<laughs> ครับผม ก็
เป็นไงคะ feedback
ดีดีดีครับมันก็ชื่นใจคนทำงานทุกๆคนนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่ทุกคนน่าจะรู้กันแหละผลงานไหนที่เราก็ตั้งใจทำทุกผลงานแล้วผลงานไหนมันออกมากระแสตอบรับดีมันก็ชื่นใจทีมงานครับพอเราเป็นนักแสดงเองมันก็คงไม่ได้แบบฟินอะไรแต่ว่าเรารู้สึกสนุกแล้วกันครับเรารู้สึกสนุกเรารู้สึกน่ารักจริงๆครับผม
อย่างพอตอนนั้นดูพอวันนี้มาดูแล้วคิดถึงตอนที่เข้าฉากตอนนั้นมา
คิดครับคิด
ยังไงบ้างณตอนนั้น
<laughs> ก็ บางซีนก็จะมีเขินๆบ้างครับเกรงๆบ้างแต่ว่าบางซีนเราก็จะ คือพอเราเห็นเซตเราเห็นการทำงานจริงๆอ่ะเราก็จะไม่ได้เขาเรียกไงนะพอเรามาเห็น Final Product มันจะเป็นความแบบน่ารักซะมากกว่าครับผมครับผม
จริงๆกลัวไหมว่าดูแล้วมันจะเขินมันต้องแบบ เออกลัวไหมกลัวเขินไหมเรากลัวเขินไหม
ชีวิตจริงเขินกว่าครับชีวิตจริงเขินกว่า
ไม่งั้นพี่เลยถามหลายๆคนมองว่าในเรื่องอ่ะเล่นเป็นนนกุล กับแอฟหรือว่าเนื้อเป็นหยินกับ
เดี๋ยว ไม่ผมไม่พูดอย่างนี้ตอนถ่ายเนี่ยไม่มีนะไม่มีสิ่งเหล่านี้นะครับผมเราทำงานจริงๆนะครับ ถึงแม้ว่าตัวผมจะเริ่มประทับใจพี่เขาแล้วแต่ว่าเราก็รอให้ทุกอย่างเรา ก็จะให้ทุกอย่างมันจบก่อน <laughs> ครับก็ตอนนั้นก็คือทำตามหน้าที่ให้ดีที่สุดครับผม
ยืนยันว่านั่นคือในละครไม่ใช่ชีวิตจริง
<laughs> ณตอนนั้นนะครับณตอนนั้น
แล้วตอน
ณตอนนี้ก็ ชอบมากครับผม
หมายถึงว่าชอบซีรีส์หรือว่าชอบพี่แอฟ
ทั้งสองอย่าง
ไม่เคยทำให้ผิดหวัง
<laughs> กดดัน
พี่บอกว่าถ้าพี่แอฟแต่งงานเขาจะให้ล้านหนึ่ง
ถ้าพูดแบบจริงจังเลยผมไม่เขาเรียกนะผมไม่ได้คาดหวังเงินอะไรหรอกครับคือถ้าแต่งก็ไม่ได้ ก็คือแต่งเพราะรักแต่งเพราะอยากอยู่กับเขาอะไรเงี้ยอยู่กับพี่เขาครับ
หลายคนรอเลยรอที่จะแบบเมื่อไหร่นะอะไรอย่างเงี้ยอยากเห็นพี่หนุ่มให้เงิน
<laughs> ครับผมก็ ผมว่าไม่น่าเกิน 2-3 ปีนะฮะถ้าให้ผมพูดเป็นเลขแบบคร่าวๆนะครับเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ครับ ด้วยอายุใดๆก็แล้วแต่นะครับ
อันนี้คือภาพนนท์ก็คือแบบคิดไปถึงงานแต่งของพี่เขาแล้วใช่ไหมในความคิดเรา
แน่นอนครับแน่นอนครับเหมือนครั้งแรกที่เคยให้สัมภาษณ์ครับผม
อ้าวแต่เรา เป็นแฟนยัง
อะไรนะฮะ
เป็นแฟนยังหมายถึงเพราะว่าถ้าเราเป็นแฟนปุ๊บเราจะแต่งเลยนี่
ยังครับยัง เอ้ยยังไม่ใช่
หมายถึงว่าถ้าเป็นแฟนเราคบไม่นะเออ
เป็นแฟนปุ๊บเป็นแฟนปุ๊บ
อ่า
บอกเสร็จปุ๊บ
อ่า
เตรียมพร้อมทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการ
อ่า
สร้างบ้าน
อ่าโอ้
มีครอบครัว
อืม
พร้อมแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างตรงกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม แสดงว่ากระบวนการทั้งหมดนี้ที่นนท์คิดก็คือภายใน3 ปี
คิดว่านะครับคิดว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเส้นทางชีวิตทัศนคติชีวิตเรายังไม่สามารถมองออกภายใน3ปีหรือว่ายังไม่ตรงกันภายใน3ปีผมมองว่า ผมมองว่า เราเขาเรียกไงนะเราก็อยากให้พี่เขาได้เจอคนที่แบบ
อ่า
ตรงกันจริงๆครับผม
อ๋อ ก็คือรู้สึกว่าอยากให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ไปเรื่อยๆว่ามันถ้ามันถึงเร็วก็ได้แต่ถ้ามันขยับขยับก็ได้
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับคือส่วนตัวผมมองว่าคือสุดท้ายอนาคตอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะแต่ณ moment เนี้ยผมพูดได้เต็มปากว่าคือพี่เขาเป็นคนที่ ผมอยากแต่งงานด้วยครับผม
เออ
ผมบอกว่า มาถ้าสะดวกมาก็มาได้เลยนะครับพี่ผมอ่ะก็อยากให้ทุกคน รู้ว่าอันเนี้ยผมจริงจังอะไรเงี้ยคือไม่ได้จะแบบ พูดไปเรื่อยแต่ในชีวิตส่วนตัวก็คือไม่ได้พาไปเจอใครในชีวิตของผมเลยอะไรเงี้ยมันก็จะดูเป็นการไม่ให้เกียรติ
เหมือน
อ่า
ครับ
แฟนๆก็ดีใจว่าพี่แอฟเข้าไปอยู่ในโลกของนนกุลแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วตอนนั้นเราได้แจ้งให้เพื่อนๆทราบยังไงบ้างกับการที่พี่แอฟจะมา
อะไรนะฮะ
แจ้งให้เพื่อนๆทราบยังไงบ้างว่าเดี๋ยวพี่แอฟจะมาด้วย
คือตอนใน message อะผมเขียนไปว่านนท์บวกหนึ่ง
โอ้ยอ๋อเตรียมที่ไว้เออ
ใช่ใช่ใช่แล้วเพื่อนผมว่าไหนอะบวกหนึ่ง
เออ
บวกหนึ่งใครอะไรเงี้ย
เออ
ผมก็บอก ก็พี่เขาแหละครับผมแล้วก็ใช่